บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันค่ะทัศวรรณปัญญารักษานะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญค่ะจากนักจิตวิทยาค่ะจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะคุณสิรีอุดมผลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรกันดีคะ
วันนี้ช่วงปิดเทอมนะคะ
ค่ะ
ช่วงปิดเทอมพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนก็จะพาลูกไปเที่ยวนะคะ หรือว่ามีกิจกรรมให้ลูกทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางคน เอ่อ ไปเรียนพิเศษ <laughs> นะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะแบบไปเที่ยวห้างไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีกิจกรรมเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนก็อาจจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไม ลูกไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนเลยนะคะ
ค่ะ
พอไปในกลุ่มเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ย โอ้ เกาะขาแม่ไม่ยอมปล่อยนะคะ พอแม่จะเดินไป คือ คือผู้ใหญ่ก็จะนึกว่า เออ ลูกมีเพื่อนในวัยเดียวกันเนาะ เขาก็น่าจะเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะโอเค แฮปปี้ไปเล่นด้วยกัน แต่เอ๊ะ ทำไมไม่ไปนะคะ เกาะแม่ไว้
ค่ะ
เกาะพ่อไว้ คือถามว่าเหมือนกับเหมือนกับแอบดูเนาะ เหมือนแอบหลัง แอบหลังพ่อแม่แล้วก็แอบมอง แอบมองคนอื่นเล่นกันนะคะ ถามว่าเหมือนกับอยากเล่นไหม เหมือนกับอยากเล่นนะ แต่ไม่กล้าเข้าไปเล่นนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเนี่ย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกหรือเปล่านะคะ หรือลูกติดเรามากไปหรือเปล่านะคะ หรือบางที เอ๊ะ ลูกขี้อายหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นในเรื่องของการเล่นของลูก เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่ที่โรงเรียนเนาะนะคะ หรือคือตอนพักอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย อ่า คุณครูก็ ด้วย ด้วยจำนวนจำกัดนะคะ อาจจะไม่เพียงพอในการดูแลเด็กเนี่ย บางทีเราก็จะไม่รู้ว่า อ้าว ลูกเราเล่นคนเดียวเหรอ หรือลูกเราไม่กล้าเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนในวัยเดียวกันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนก็อาจจะมารู้ตอนช่วงปิดเทอมเนี่ยแหละค่ะว่า
ค่ะ
เฮ้ยลูกเราไม่ ไม่เข้าไปเล่นกับเขานะคะ ไม่เข้าไปทักทายไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเนี่ย เอ่อ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะนัดกันไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนาะ ครอบครัวหลายๆครอบครัวรวมกันไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ้าว ลูกเราก็อยู่ติดกับเราตลอดเลยนะคะ ทั้งๆที่ลูกๆคนอื่นเขาก็ไปเล่นด้วยกันสนุกสนานนะคะ เอ่อ มันก็คง คงเป็นอะไรที่ทำให้เกิดความสงสัยนะคะ ทีนี้เนี่ยบาง บางทีเนี่ย เอ่อ เด็กอาจจะขี้อายด้วยนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าจะสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่นยังไง ถามว่าอยากเล่นไหมนะคะ คือเด็กในเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะ อยากเล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกันอยู่ละนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเข้าไปเล่นยังไงนะคะ เขาจะได้รับการยอมรับไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มัน มันเหมือนเป็นเกิดพฤติกรรมของ ของความรู้สึกอายไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยสาเหตุของเด็กขี้อายเนี่ยมายังไงนะคะ บางทีเนี่ยมันเกิดจากพื้นฐานอารมณ์ของเด็กนะคะ บางคนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า พอเจอเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ย เอ่อ ถามว่าอยากเล่นไหม อยากเล่นนะคะ
ค่ะ
แอบดูเขาเกาะขาแม่แต่แอบดูเขาเนาะ อยากเล่นแต่
ค่ะ
โอ้ ต้องใช้เวลาวอร์มนานมากนะคะ
ค่ะ
ดู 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 แล้วก็แอบ ดู แล้วก็แอบนั่นนะคะ คือประมาณ ประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ จนเขาแน่ใจว่า อ๋อ เขาเล่นกันอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนี้ คนนั้นเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ถึง ถึงจะมั่นใจ สร้างความมั่นใจให้เขา แล้วเขาก็จะค่อยๆเข้าไป เข้าไปเล่น เข้าไปทำความรู้จักกับของเล่นใหม่ๆ กับเพื่อนใหม่ๆ แปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กอายุประมาณสองขวบเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่ม เริ่ม เริ่มแยกตัวเองกับสิ่งแวดล้อมได้ แล้วก็เริ่มจะ เอ่อ ไม่คุ้นเคยกับอะไรที่ใหม่ๆไม่เคยเจอนะคะ มีความระมัดระวังกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวัยสองขวบเนี่ยเขาก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการทำความคุ้นเคย
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่บางคนเนาะอาจจะอาจจะทำให้เด็กรู้สึกกลัวนะคะในการที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เช่นเราเห็นเด็กน่ารักอะเนาะวัยสองขวบอะเออเราก็เข้าไปแบบว่าโอ๊ยน่ารักจังเลยไปจับแก้มไปหอมแก้มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เด็กกลัวได้นะ เพราะว่าเขายังไม่คุ้นเคยกับเรา
อ๋อค่ะ
เนาะแล้วเขาก็บอกอุ๊ยใครอะทำอะไรกับฉัน คือ คือมันเป็น มันเป็นระยะส่วนตัวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ต้อง ต้องค่อยๆนะคะ ต้องค่อยๆทำความรู้จักเขา ค่อยๆขยับไปทีละขั้นทีละตอนเนาะ ชื่ออะไรคะ ยังไง อาจจะไม่ได้จู่โจมถึงตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะทำให้เด็กรู้สึกว่า อุ๊ย อะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก็จะปรับตัวได้ยากเนาะ หรือว่าบางทีเนี่ยค่ะ เด็กสองขวบเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า เอ่อ เขาก็จะยืนดูเพื่อนเล่นก่อนเนาะ ถ้าในโรงเรียนอนุบาลเนาะ ถ้ามีบ่อทรายเนี่ย เราจะเห็นเลย คนที่แบบว่า โอ้เหมือนกับเป็นเจ้าถิ่นเนาะ เขาก็จะนั่งเล่นของเขาอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่มาใหม่เนี่ย เราก็จะเห็นแล้วยืนแอบๆดู เรียบๆเคียงๆทำอะไรยังไงนะคะ แต่สักพักพอเขาปรับตัวได้เนี่ย เขาคุ้นเคยเนี่ย ก็จะมีการเล่นด้วยกันนะคะ หรือบางทีเนี่ยเด็กที่ขี้อายเนี่ย เนื่องจากว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมีการเลี้ยงดูที่เข้มงวดมากเกินไปนะคะ ก็คือ คือด้วยความที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะ เราก็กังวลเนาะ เดี๋ยวจะไปโอ๊ย เดี๋ยวจะนู่น เดี๋ยวจะนั่นจะนี่ เราก็ห้ามไปซะหมด
ค่ะ
โอ๊ย อย่านะ อย่าอย่างงู้น อย่าอย่างนี้นะคะ คือทำให้เด็กเนี่ยพอเรายาเนี่ยทำให้เด็กรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ้าเขาทำผิดเหรอ
ค่ะ
นะคะเขาก็ไม่กล้าที่จะทำต่อนะคะกังวลใจแล้วก็เกิดความกลัวไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าแสดงความคิดเห็นไม่กล้าถามไม่กล้าทำไม่กล้าสร้างสรรค์ในเรื่องของการเล่นนะคะเพราะว่าโดนคือพอคำว่าอย่าออกไปเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อันนี้อย่างเดียวเนาะมันเป็นน้ำเสียงของเราด้วยถูกไหมคะบางทีมันแบบว่าโอ้โหเสียงดังเลยนะคะเด็กก็ตกใจนะคะแล้วก็คิดว่าเออเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำก็จะไม่กล้าขยับทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
นะคะหรือบางทีเนี่ย พ่อแม่เลี้ยงดูแบบทนุถนอมมากนะคะ
ค่ะ
ลงบันไดจับมือโอ้ยยายายาเดี๋ยวรอแม่ก่อน
<chuckles> ค่ะ
นะคะคือจริงๆแล้วเขาเกาะลงไปเนี่ยเราเราไม่ต้องไม่ต้องคือเราเดินตามไปนะคะหรือเราเดินเดินอ่าดูเขาไปใกล้ๆนะคะก็พอคืออาจจะไม่ต้องว่ารอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่อุ้มลง โหสองขวบแล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยครอบครัวที่พ่อแม่เป็นห่วงลูกมากเกินไปเนี่ยค่ะ มันมาจากพื้นฐานที่พ่อแม่เองอะกังวลอยู่ข้างใน ถูกไหมคะเป็นความเป็นความกังวลของพ่อแม่คือกลัวว่าเดี๋ยวลูกจะนู่นจะนั่นจะนี่หกล้มเป็นแผลเจ็บขาแล้วจะนู่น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 โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ
ยังไงคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอย่างทนุถนอมเนี่ย การที่เราแสดงพฤติกรรมทนุถนอมกับลูกมากจนเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วต้องถามตัวเองแล้วว่าเพื่อลูกหรือเพื่อตัวเรา
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ย มันเพื่อตัวเราเหมือนกันนะเพราะว่าเรากลัวลูกตกบันไดใช่ไหมคะเราก็เลยอุ้ม มันเป็นการปิดกั้นพัฒนาการของเขาแต่เราสบายใจเพราะฉะนั้นผลดีตกอยู่ที่เราถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยค่ะมันเป็นการทำเพื่อพ่อแม่ไม่ได้ทำเพื่อลูกจริง
อืมค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นต้องต้องใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆแยกว่าเฮ้ยเรากังวลไปหรือเปล่าเอ้ยมันมีวิธีที่จะจัดการกับความกังวลที่ที่เราก็ลดความกังวลลูกก็มีพัฒนาการสมวัย นะคะให้มันให้มันวินวินทั้งคู่เนาะได้ประโยชน์ทั้งคู่นะคะก็จะดี หรือเรื่องของการเล่นกับเพื่อนเนี่ยค่ะ เล่นทรายเล่นอะไรมันก็เป็นปกติของเด็กเนาะนะคะมันมันเพิ่มในเรื่องของเอ่อพัฒนาการเรื่องของการสัมผัสด้วยนะคะ
ค่ะ
พ่อแม่ก็จะกลัวเดี๋ยวมันสกปรกมีเชื้อโรคนะคะเราก็จะห้ามเนาะเพราะจริงๆแล้วตอนถ้าคิดถึงตอนที่เราเด็กๆเนาะการเล่นทรายนี่เป็นอะไรที่สนุกมากใช่นะคะเล่นขายของอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ สนุกนะ <chuckles> ค่ะ
เด็กเขาสนุกเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องคือเล่นเสร็จล้างมือเช็ดมืออะไรอ่ะในเรื่องของการทำความสะอาดก็ว่ากันไปนะคะแต่ตอนเล่นเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ใกล้ๆเพราะว่าเด็กบางคนก็แบบว่าแอบเอาใส่ปากก็มี นะคะแอบชิมก็มี นะคะ อาจจะต้องดูนิดนึงเนาะ หรือว่าเรื่องของการปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม จริงๆแล้วมันเป็นการฝึก ฝึกพัฒนาการในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูอย่างใกล้ชิด แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำเลย
ค่ะ
เนาะนะคะ หรือบางคนเด็กเล็กๆใช่ไหมคะ อาจจะถูกล้อนะที่โรงเรียนนะจะมีเพื่อนล้อใช่ไหมคะ เอ่อ เช่นไอ้อ้วนเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดนล้อบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็อาจจะแบบอุ๊ยมันไม่ดีเหรอ เราไม่ดีใช่ไหมนะคะ ก็คือ คือเป็นในเรื่องของความภาคภูมิใจในตัวเองที่ลดลงนะคะ เป็นปมด้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กก็จะรู้สึกว่าพอเรามีปมด้อยเราก็ไม่อยากที่จะเข้าไปหาเพื่อนนะคะ เราก็จะถอยห่างออกมา เราก็จะเห็นเด็กบางคน พอเวลาเลิก เอ่อ พัก พักอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะนั่งอยู่ในห้องคนเดียวมั่งนะคะ
ค่ะ
เก็บตัวอยู่ตามมุมห้อง หรือบางทีไปห้องสมุด คือบางทีเนี่ยคุณครูก็จะเห็นว่าไปห้องสมุด เออ เข้าห้องสมุดดีนะ แต่คุณครูอย่าลืมว่าไปห้องสมุดเนี่ย ไปบ่อยแค่ไหน มันเหมาะสมกับวัยไหมนะคะ
ค่ะ
ทุกครั้งเลยพักปุ๊บวิ่งไปห้องสมุด หนังสือหนึ่งเล่ม แล้วก็อยู่ในมุมของตัวเอง อ่า มันแปลว่าอะไร ทั้งๆที่เด็กในวัย วัยเล็กๆเนี่ย มันน่าจะต้องในเรื่องของการเล่นกับเพื่อน หรือการฝึกทักษะในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไปห้องสมุดดี
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องไม่มากจนเกินไปเนาะนะคะ
ค่ะ
หรือบางทีอยู่ในครอบครัวเล็กๆอะค่ะ ไม่ได้พาลูกออกไปเจอผู้เจอคนเนาะ อยู่แต่ว่าพ่อแม่ลูก เย็นมากับพ่อแม่ลูก
อยู่กันแค่นี้ ค่ะ
<laughs> นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็พ่อแม่ลูกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็จะไม่ได้ ไม่ได้มีทักษะในการที่จะสร้างความคุ้นเคยกับคนแปลกหน้านะคะ กับคนที่ไม่คุ้นเคยเนาะ ไม่รู้ว่า เอ๊ะ แล้วเราต้อง ต้องทำยังไง ต้องทักทายยังไง
ค่ะ
นะคะ มันก็ มันก็เลยทำให้เขาไม่มีทักษะในการที่จะ ในการที่จะสร้างสัมพันธภาพ หรือบางทีเนี่ยมันลุกลามไปถึงเรื่องของการไม่มีความมั่นใจนะคะ ในการที่จะพูดจะคุยกับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เด็กมีลักษณะขี้อายเนี่ย ก็คือเด็กมีปัญหาบางอย่าง
ค่ะเช่นอะไรบ้างคะ
นะคะ เช่น เอ่อ ในเรื่องของปัญหาทางกายนะคะ เช่น อ่า เด็กบางคนเนาะ ถ้าเล็กๆเนี่ยอาจจะมี มีนิ้วงอกออกมา ใช่ไหมคะ เคยเจอ ฉันเคยเจอว่ามีนิ้วงอกออกมาข้างนึงเนี่ยค่ะ มีนิ้วโป้งสองอัน
ค่ะ
อืม คือเด็กคนอื่นก็จะไม่เคยเห็นไง เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งนี้ประหลาด เฮ้ย มีหกนิ้ว มีหกนิ้วอ่ะ โดนล้ออีกใช่นะคะ
โดนล้ออีกค่ะ
หรือบางทีเนี่ย ปัญหาพูดช้านะคะ หรือเด็กบางคนเนี่ย ขาอาจจะผิดรูปไปทำให้เดินแล้ว เอาจจะเดินเดินคือไม่เหมือนคนอื่นนะคะอาจจะต้องเขย่งหรือว่าหรือว่าขาพิการทำให้มีลักษณะของการเดินที่แปลกแตกต่างไปจากคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เท่าคนอื่น นะคะเนื่องจากโดนล้อด้วยหรือเนื่องจากเขาก็จะสังเกตเนาะในห้องในชั้นเรียนเดียวกันเนี่ยนะคะ แล้วก็ พอสังเกตปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าเขาต่างจากคนอื่นพอเขาต่างจากคนอื่นเนี่ยเด็กคือยังไม่รู้เนาะว่าว่าเฮ้ยการความแตกต่างเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันเป็นแค่ข้อจำกัดบางอย่างแค่นั้นเองนะคะแต่เขาก็จะรู้สึกว่าเมื่อเขาต่างแสดงว่า คนอื่นต้องไม่ยอมรับเขา เพราะว่าพอเด็กคนอื่นรู้สึกว่าเอ้ยมีคนนี้ต่างเฮ้ยไม่เล่นกับมันดีกว่าอ่านะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่อยู่ที่คุณครูด้วยว่าคุณครูจะสังเกตไหมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะสังเกตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะว่าขี้อายเนี่ยมาจากสาเหตุอะไร
ค่ะ แล้วพ่อแม่ล่ะคะ มีส่วนไหมคะ สมมุติว่าพ่อแม่ขี้อาย
มีส่วนเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอพ่อแม่ขี้อายปุ๊บพ่อแม่ก็จะปิดตัวเองอยู่แต่ในโลกของตัวเองใช่ไหมคะพอมีลูกปุ๊บลูกก็จะเข้าไปอยู่ในโลกของพ่อแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นโลกใบเล็กๆที่อยู่ด้วยกันสามคน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้ทักษะจากพ่อแม่เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเด็กต้องเรียนรู้โดยการเลียนแบบพฤติกรรม
ค่ะ
นะคะเขาเห็นพ่อแม่ทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะคะของ เอ่อ อาการของเด็กขี้อายนะคะเดี๋ยวช่วง
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะมาพูดคุยถึงขอการแก้ไขดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลสวนปรุง ขอเชิญทุกท่านร่วมงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หัวข้อรณรงค์ ฮอร์โมนสร้างสุขทุกวัย ในวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ลานโปรโมชั่นชั้น สาม หน้าลิฟต์แก้ว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา เชียงใหม่ แอร์พอร์ต กิจกรรมภายในงาน การจัดนิทรรศการความรู้สุขภาพจิต นิทรรศการภาพถ่าย และการเสวนา หัวข้อ ฮอร์โมนสร้างสุขทุกวัย บริการประเมินความเครียด ความสุข ความเข้มแข็งทางใจ ภาวะติดสุราและอื่นๆ บริการให้คำปรึกษาเบื้องต้น โดยทีมผู้ให้คำปรึกษาโรงพยาบาลสวนปรุง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผู้ป่วยจิตเวช พร้อมรับคู่มือฮอร์โมนสร้างสุขทุกวัย และสื่อความรู้สุขภาพจิตมากมาย ฟรีในงาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หกศูนย์หนึ่งเก้าสอง
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของเด็กขี้อายนะคะช่วงแรกค่ะ
ค่ะ
เราพูดคุยกันถึงเรื่องของสาเหตุนะคะ ของ เอ่อ ที่ทำให้เด็กขี้อายนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เรามาพูด พูดถึงการแก้ไขกันดีกว่า
ค่ะ เอ่อ อย่างที่บอกไปนะคะ พอมีสาเหตุแล้วก็ต้องมีการแก้ไขนะคะ จริงๆแล้วเด็กขี้อายแก้ได้นะคะ
ค่ะ
แก้ได้ แต่ว่าต้องจัดการอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็คือถ้าในช่วงแรกที่เขา เอ่อ ยังอายยังเขินไม่กล้าเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เตรียมตัวเลย อาจจะคุณพ่อคุณแม่อาจจะ เอ่อ ค่อยๆเข้าไปนะคะ ก็คือต้อง ต้องเอาแม่เป็นตัวกลางเนาะ เชื่อมระหว่าง เชื่อมระหว่างเด็กที่กำลังเล่นอยู่นะคะกับลูกเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณแม่อาจจะเข้าไปเล่นด้วยนะคะ หรือ เอ่อ ชักชวนว่า เอ่อ ไหนดูซิเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเอาของเล่นที่ ที่เขาเล่นอยู่มา แล้วก็ลองมาให้ลูกเราดูสร้างความคุ้นเคยนะคะ แต่ว่าก็คงต้องสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ คุณแม่อย่า อย่าเพิ่งรีบรู้สึกหรือรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องผิดปกติเหรอ เฮ้ย เขาควรจะทำได้สินะคะ ก็คือให้ ให้เวลาเขา เขาปรับตัวสร้างความคุ้นเคย แล้วก็เตรียมพร้อมตัวเองนิดนึงนะคะ ไม่ ไม่พยายามแบบ เอ่อ ยัดเยียดกดดันให้ทำได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับอันนี้ อันนี้เราจะเจอบ่อยๆเนาะ เอ่อ ก็คือว่าพอเรา พอคุณพ่อคุณแม่เจอ เจอเพื่อนหรือเจอคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกลูกสวัสดีคุณอาสิ อ่า
ค่ะ
สวัสดีไหมคะ
สวัสดี
สวัสดีนะคะ ถ้าเกิดว่าในเด็กที่ปรับตัวดีเนี่ยก็สวัสดี แต่ในเด็กที่ขี้อายก็จะแอบอยู่หลังแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเกาะขาแม่เกาะดึงกระโปรงแม่นะคะ ไม่ยอมสวัสดีเนาะ คุณแม่ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมลูกฉันไม่มีมารยาทนะคะ ทำไมบอกแล้วไม่สวัสดีนะคะ คือคุณแม่ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เขาอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ ถามว่าเขา เขามีเจตนาที่จะไม่เคารพผู้ใหญ่ไหม มันไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ กับผู้ใหญ่คนนั้นหรือกับคนแปลกหน้าเนาะ มันก็เลยทำให้ดูเขาลังเลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบังคับดึงออกมาเลย สวัสดีคุณอาสิลูก มันก็จะทำให้เด็กรู้สึกไม่ดีนะคะ ทีนี้เราก็ เอ่อ คือ คือแต่มันเป็นความอัตโนมัติของคุณแม่อย่างนึงนะ ที่คุณแม่ก็จะแก้ตัวว่า อ๋อ เขาเป็นคนขี้อายอย่างนี้แหละค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่รู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ตายแล้วลูกฉัน ระหว่างไม่มีมารยาทกับขี้อาย คุณแม่ก็จะเลือกขี้อาย ถูกไหมคะ เพราะดูมันเบากว่าเนาะอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณแม่พอคุณแม่พูดอย่างเงี้ยค่ะ พูดไปเยอะๆๆๆๆๆ มันก็เหมือนกับซ้ำๆๆๆๆๆไปในลูกเราอะค่ะ ท้ายที่สุดลูกเราก็จะเป็นเด็กขี้อายแบบที่เราบอกเลย
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่สวัสดีเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำให้เขามั่นใจ แล้วก็พูดคุยไปก่อน อาจจะสวัสดีตอนท้ายที่เราที่เราลากันก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ หรือในเรื่องของการเลี้ยงดูที่เมื่อกี้นะคะ สาเหตุมาจากปัญหาการเลี้ยงดูที่เข้มงวดเกินไปนะคะ หรือว่าเอ่อปกป้องมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปรับในเรื่องของการดูแลนะคะ ปรับในเรื่องของการดูแลเริ่มที่ใจตัวเองก่อน
ค่ะ
นะคะ เริ่มที่การจัดการกับความวิตกกังวลของตัวเองก่อน นะคะ แล้วค่อยมานั่งทีดูตัวเองทีละชั้นทีละชั้นไปว่า เอ๊ะ ที่กังวลที่ไม่ให้ลูกทำที่เราทำแทนลูกเกือบหมดทุกอย่างเนี่ยมันเพราะอะไรนะคะ ลูกได้อะไรเราได้อะไรจริงๆแล้วที่เราทำเนี่ยผลประโยชน์มันเกิดขึ้นกับใคร นะคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆดู แต่ว่า เอ่อ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ปกป้องดูแลมากเกินไป หรือว่า เอ่อ เลี้ยงดูเข้มงวดเกินไปจะผิดนะคะ เอ่อ ไม่ผิดแต่ว่ามันอาจจะ เกิดผลเสียมากกว่าผลดี
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาเนาะ แต่ในส่วนของเรื่องของการล้อเลียนนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่โรงเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยคุณครูนะคะ คุณครูสร้างความเข้าใจนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าในเด็กที่ขี้อายมากๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องช่วยเอื้อในเรื่องของสถานการณ์นะคะ ก็คือทำให้ลูกมีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย ทำให้เหมือนกับเอ่อคุณพ่อคุณแม่อยู่อยู่ช่วยเขานะนะคะ ไม่ได้ทิ้งเขาไปเลย ให้เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยอยู่คนเดียวนะคะ หรือให้โอกาสเด็กตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ว่าเขาจะเล่นไม่เล่น เขาจะอะไรยังไงนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครั้งนี้เขาอาจจะไม่เอา ไม่เป็นไร แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยค่ะ เด็กในวัยเดียวกันเนี่ยมันตึงจะไปอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วบางทีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือ เด็กบางคนเนี่ยรู้สึกว่าในเรื่องของความภาคภูมิใจตัวเองมันต่ำนะคะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแหละนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่พลั้งปากเนาะว่าลูกไปนะคะ ตอนเราโมโหหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ดีเหรอนะคะ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นๆเนาะ เลี้ยงเด็กใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ต้องมีสติกับตัวเองอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ยอมรับในตัวเขาในสิ่งที่เขาเป็น ไม่เป็นไรลูกเราไม่เหมือนคนอื่น ไม่มีใครเหมือนใครนะคะ ในโลกนี้ ลูกเรายังไม่บางทีไม่เหมือนเราเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่เหมือนเด็กคนอื่นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ยอมรับในตัวเขา ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ ยอมรับในข้อจำกัดของเขา เขาทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรได้ดีหรือไม่ได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยอมรับและให้กำลังใจเขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า เขาไม่ได้ผิด การทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่ามันผิด นะคะ หรือหรือมันไม่ดี การทำไม่ได้นั่นคือตัวฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น ฉันทำได้แค่นี้นี่ก็คือตัวฉันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มในเรื่องของความภาคภูมิใจในตัวเองของลูกนะคะ หรือบางครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เริ่มกลับไปหาญาติสนิทมิตรสหายได้แล้วนะคะ ถ้ามีลูกเนาะนะคะ มันจะทำให้เด็กเนี่ยพัฒนาในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพนะคะ กับคนใกล้ชิดเนาะ ปู่ย่าตายายพี่ป้านาอานะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะคะ แล้วมันก็จะทำให้ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ
ค่ะและจะสังเกตได้ว่า อ่า พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็คือมีส่วนสำคัญในการทำให้เด็กเนี่ยไม่เป็นเด็กขี้อายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็
เพราะว่าถ้าพ่อแม่ขี้อายก็จบเลย <chuckles> นะคะ
ค่ะ แล้วก็เราจะสังเกตได้ไงว่าตั้งแต่กี่ขวบดีคะว่า เอ่อ เด็กมีพัฒนาการ ทางด้านสัมพันธภาพเนี่ยน้อย
อืม ตั้งแต่น่าจะเริ่มสัก เอ่อ ตั้งแต่น่าจะเด็กๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอ
ค่ะ
พอเราเริ่ม คือเด็กเริ่มพูดได้ เริ่มเล่น เริ่มอะไรกับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มคุย เริ่มอะไรได้เป็นประโยคยาวๆเนี่ย พ่อแม่บางคนก็จะคือมีเพื่อนข้างบ้านเนาะ ก็ไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือไม่ได้เก็บอยู่เฉพาะในบ้านเราอย่างเดียวนะคะ เพราะเราจะได้รู้ เราจะได้เห็นในเรื่องของทักษะทางสังคมของเขาด้วยนะคะ ว่ามันขาดตรงไหน มันพร่องตรงไหน เราต้องเติมตรงไหนนะคะ แต่ว่าพ่อแม่บางคนก็กลัวเนาะ เอ่อ หรือ หรืออาจจะเป็นด้วยสภาพแวดล้อมในเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่แต่บ้านเราเลย
ค่ะ
นะคะ ไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกัน หรือจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนวัยเดียวกันก็ได้นะคะ คุณปู่คุณย่าข้างๆบ้าน คุณน้าข้างๆบ้าน พาไปทำความรู้จักก็ได้นะคะ ไม่จำกัดเนาะ
ค่ะ แต่ถ้าผู้ ผู้ปกครองนะคะ มี เอ่อ ปัญหาหรืออยากมาปรึกษาเนี่ยก็ตอนนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์งานสัปดาห์สุขภาพจิตกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีงานสัปดาห์สุขภาพจิตนะคะ ที่ชั้น สาม ตรงข้างลิฟต์แก้วนะคะ ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเชียงใหม่นะคะ ถ้ายังไงใครมีปัญหาหรือมีเรื่องอยากปรึกษา มีอะไรต้องการถามเพิ่มเติมในเรื่องของเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตหรือปัญหาจิตเวชนะคะ ก็เข้ามาเจอกันได้นะคะ
ค่ะ ในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
อ่า ในงานจะมีวัดความเครียดนะคะ แล้วก็มี อี คิว ค่ะนะคะเอ่อ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการให้คำปรึกษาด้วย
ค่ะ
นะคะ
ก็ ใครว่างๆนะก็สามารถแวะไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ ได้รับความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ เอ่อ เด็กขี้อายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณสิรีอุดมผลเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลสวนปรุง ขอเชิญทุกท่านร่วมงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หัวข้อรณรงค์ ฮอร์โมนสร้างสุขทุกวัย ในวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ลานโปรโมชั่นชั้น สาม หน้าลิฟต์แก้ว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา เชียงใหม่ แอร์พอร์ต กิจกรรมภายในงาน การจัดนิทรรศการความรู้สุขภาพจิต นิทรรศการภาพถ่าย และการเสวนา หัวข้อ ฮอร์โมนสร้างสุขทุกวัย บริการประเมินความเครียด ความสุข ความเข้มแข็งทางใจ ภาวะติดสุราและอื่นๆ บริการให้คำปรึกษาเบื้องต้น โดยทีมผู้ให้คำปรึกษาโรงพยาบาลสวนปรุง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผู้ป่วยจิตเวช พร้อมรับคู่มือฮอร์โมนสร้างสุขทุกวัย และสื่อความรู้สุขภาพจิตมากมาย ฟรีในงาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หกศูนย์หนึ่งเก้าสอง